บวร On Tour ชวนกันมาเที่ยวชุมชนสุดแผ่นดิน ฟินกับบรรยากาศรับประทานอาหารทะเลยามเย็น มองเห็นแสงพระอาทิตย์ลับผืนน้ำ สนุกกับกิจกรรมทางวัฒนธรรม ตามวิถีอันอบอุ่น ทำขนมสากกระเบือรุน ขนมพื้นบ้านที่หาทานได้ที่นี่ที่เดียว ชุมชนคุณธรรมบ้านแหลมมะขาม ตั้งอยู่หมู่ 3 บ้านแหลมมะขาม ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราดจ้า บ้านแหลมมะขาม หมู่บ้านที่มีความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ถูกโอบอุ้มด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางธรรมชาติทำให้ชุมชนแห่งนี้มีทุนทางวัฒนธรรมมากมาย ให้ชาวชุมชนได้ทำมาหากินและแบ่งปันกัน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มและมิตรภาพ
ภารกิจหลักที่สำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือ การขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชนด้วยพลังบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน เป็นแกนหลักสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมในชุมชน เพื่อแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในชุมชน และสร้างสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นในชุมชน เป็นกำลังในการพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนต่อไป
ชุมชนแห่งนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียว มาถึงแหลมมะขามทั้งทีก็ต้องเริ่มต้นสิ่งดีๆ ด้วยการเข้าไปไหว้พระที่วัดแหลมมะขาม วัดประจำหมู่บ้าน มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า100 ปีที่น่าสนใจ คือในสมัยรัชกาลที่ 3 กองทัพทางเรือที่สู้รบกับยวน ได้เคยผ่านหมู่บ้านแหลมมะขามแห่งนี้ และรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จพระราชดำเนิน ประทับที่วัดแหลมมะขามแห่งนี้อีกด้วย ภายในพื้นที่ของวัดยังมีสถานที่สำคัญของพี่น้องชาวไทยมุสลิม คือโต๊ะวาลี ถือเป็นพื้นที่สองศาสนาสามวัฒนธรรม ที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสมานฉันท์กลมเกลียว มายาวนานกว่า100 ปี น่าชื่นชมจริงๆค่ะ โปรแกรมท่องเที่ยวของชุมชนบ้านแหลมมะขาม มีทั้ง one day trip และแบบค้างคืน แต่ก่อนอื่น ตอนนี้เรากำลังจะไปนั่งเรือเที่ยวป่าชายเลน งมหอยปากเป็ดมาทำอาหารเด็ดๆ และไปกินมื้อเย็นที่ปลายสะพานกัน
ว้าว น่ากินจังเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะเนี่ยผู้ใหญ่ ตรงนี้อะไรคะ
อุดหมกปิ
ฮะ
อุดหมกปิ ปิเปลี่ยนมาเป็นปิอุดหมกปิ
อูดหมกพริก
ทำให้เป็น อาหารโดดเด่นของบ้านแหลมมะขาม
ด้วยบรรยากาศอันสดชื่น กับวิวผืนน้ำกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา มองเห็นเกาะน้อยใหญ่ข้างหน้า กับบรรยากาศตะวันลับขอบฟ้ายามเย็นแบบนี้ ไม่มาไม่ได้แล้วนะ บ้านแหลมมะขาม จังหวัดตราด ตักบาตรทำบุญกันตามวิถีวัฒนธรรมไทย รับประทานอาหารเช้าจนอิ่มท้องอุ่นใจกับลุงจิตเจ้าของบ้านแล้ว ก็พร้อมไปเรียนรู้ภูมิปัญญาชุมชนกันต่อเลยจ้า มาที่นี่ได้ลองทำขนมชื่อแปลกแต่รสชาติแสนอร่อย ขนมสากกระเบือรุน แล้วยังได้ลองทำชาใบขลู่หอม และงานหัตถกรรมจักสานภูมิปัญญาและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมพื้นบ้าน แถมยังได้ของฝากกลับไปอีกด้วย บ้านแหลมมะขาม หมู่บ้านเล็กๆที่น่าไปพักผ่อนกำลังรอทุกคนอยู่นะคะ